ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 9
หากินไปเนาะ
ตลอดสายสนทนาจะมีการบันทึกเสียง
ฝรั่งเศสด้วยนี่
กรุณาถือสายรอ ระบบกำลังเดินสาย
ไปรษณีย์สวัสดีครับ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
สวัสดีครับ เห็นว่ามีพัสดุตกค้างครับ
ครับ รบกวนคุณลูกค้าแจ้งหมายเลขพัสดุหรือชื่อนามสกุลก็ได้ครับ แล้วทางเราจะทำการตรวจสอบให้นะครับ
อ๋อครับ หมายเลขพัสดุ 444844 ครับ
444844 นะครับ
ครับ
รบกวนทวนเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
ฮะ อะไรนะครับ
รบกวนทวนเบอร์โทรศัพท์บนกล่องพัสดุด้วยครับ
084 444 995 ครับ
084 444 995 ถูกต้องนะครับ
ครับ
ไหว
<laughs> มึงล่ะควาย เฮ้ย มันวางไปแล้ว
ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 9
หากินไปเนาะ
ตลอดสายสนทนาจะมีการบันทึกเสียง
ฝรั่งเศสด้วยนี่
กรุณาถือสายรอ ระบบกำลังเดินสาย
ไปรษณีย์สวัสดีครับ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
สวัสดีครับ เห็นว่ามีพัสดุตกค้างครับ
ครับ รบกวนคุณลูกค้าแจ้งหมายเลขพัสดุหรือชื่อนามสกุลก็ได้ครับ แล้วทางเราจะทำการตรวจสอบให้นะครับ
อ๋อครับ หมายเลขพัสดุ 444844 ครับ
444844 นะครับ
ครับ
รบกวนทวนเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
ฮะ อะไรนะครับ
รบกวนทวนเบอร์โทรศัพท์บนกล่องพัสดุด้วยครับ
084 444 995 ครับ
084 444 995 ถูกต้องนะครับ
ครับ
ไหว
<laughs> มึงล่ะควาย เฮ้ย มันวางไปแล้ว